10 ยกเลยไหวไหม
น้องอะไรวะ เป็นน้อง 20
อย่าเริ่มมา
หนึ่งครั้ง
การ
หนึ่งยก
การมวยด้วย
นี่สตาร์ทหนึ่งยกพอไหม
อย่าโยกแขน เอาบัง นะบัง ยืนตรงลูกยืนตรงบัง แค่นั้นพอยกมากันเฉยๆบัง แค่นั้นพอบัง อย่าเอียง บัง อย่างนั้นแหละบัง บัง บังเลยบังบัง บัง โอเคนะ เอานะบัง ลงเตะ บัง
ลงก็เตะเลย เออ
ช้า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 เดี๋ยวไม่ได้ประสิทธิภาพไม่ได้ประสิทธิภาพเราขอแค่บังแล้วก็ขึ้นเตะไม่ต้องเร็วแต่เวลาบังเสร็จแล้วลงก็เตะเร็ว เข้าใจไหมต้องฟังก่อน บัง เซ็ตมวยไว้บัง เซ็ตไปเข้ามาอีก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  บัง บัง เฮ้ยยังไม่ได้บอกเลย บัง ยังไม่ได้